สวัสดีครับมาชมพระประจำกาย3องค์ คัดออกมาแล้วเหลือ3องค์ นี่ องค์นี้สนิมแดงเต็มเลย องค์นี้มีเขียวมีดำด้วยสนิมทุกอย่าง ดูรอยไหม้กัน ส่องได้ทั้งวันนะครับ ความเก่า องค์ที่1องค์ที่2รอยไหม้เหมือนกันเลย องค์ที่3สนิมแดง องค์นี้สวยมาก องค์นี้ฝันว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับ ห้อยนอน นี่ องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับ องค์ที่3กลับมาองค์ที่2นี่ดูรอยไหม้เก่าๆครับ มาองค์ที่1องค์แรก องค์นี้ฝันว่าพิธีปลุกเสกด้วยเทวดายิ่งใหญ่ ดูรอยไหม้ นี่ เก่าๆ คัดออกมาแล้วเหลือ3องค์ ไว้ขึ้นคอ ที่เหลือขึ้น หิ้งบูชา องค์นี้มาใหม่ชอบมาก ชอบรอยไหม้ชอบกาบขี้เบา เก่ามาก องค์นี้ก็เหมือนกันเก่าสุดๆ เก่าพอกันนั่นแหละครับกับองค์แรก อันนี้พิมพ์นิยมนะครับ องค์ที่3สนิมแดงเต็มเลยองค์นี้ ฝันว่ายิงไม่เข้าชอบมากนะครับ แต่องค์นี้เพิ่งได้มาใหม่ก็เลย ห้อยองค์ที่ได้มาใหม่ประจำก่อน นี่สวยๆเลยนะครับ ไปไหนไปกัน สามองค์ แต่ห้อยทีละองค์ สลับวันกันนะครับ ไปได้ทุกที่ พุทธคุณครอบจักรวาล ลุย